การทดลองปลูกแตงโมในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมก็สืบเนื่องมาจาก หลายๆท่านนะครับ ว่าให้ทดลองปลูกดูหน่อยว่าเมล็ด แตงโมที่เราซื้อลูกมากินนี่นะครับบางท่านก็พูดว่า เมล็ดของมันเนี่ยปลูกได้แต่ว่า ไม่ค่อยมีลูกนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาดูการทดลองปลูกแตงโมนะครับนี่เป็นเมล็ดแตงโม กระป๋องนะครับที่ขายตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นแตงโมที่ซื้อลูกมาทานแล้วเก็บเมล็ดไว้นะครับผู้ชม ก็จะมาทดลองปลูกกันนะครับว่า <coughs> สวัสดีครับชมครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in Thailand นะครับ วันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชม มาดูการทดลองปลูกแตงโมนะครับ ก็เป็นแตงโมนะครับ ที่ปลูกจากเมล็ด ที่ซื้อลูกมาทานนะครับ แล้วก็เก็บเมล็ดไว้นะครับ แล้วก็ อีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ซื้อมาจากร้านเกษตรทั่วไปเป็น แตงโมกระป๋องนะครับท่านผู้ชม อันนี้คือแตงโมกระป๋องนะครับที่ขายตาม ร้านการเกษตรทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นแตงโมนะครับเป็นเมล็ดแตงโม อันนี้เป็นเมล็ดแตงโม นะครับ อันนี้เป็นเมล็ดแตงโมกระป๋องนะครับ นี่เป็นเมล็ดแตงโม กระป๋องนะครับที่ขายตามร้านเกษตรทั่วไปนะครับ อันนี้เป็นแตงโมที่ซื้อลูกมาทานแล้วเก็บเมล็ดไว้นะครับชม ก็จะมาทดลองปลูกกันนะครับ ก็ทุกหลุมนะครับท่านผู้ชมผมจะลองก้นหลุมด้วย มูลไก่อัดเม็ดนะครับท่านผู้ชม จะเป็นหลุมแรกนะครับที่ ปลูกจากเมล็ดที่ซื้อลูกมาทานนะครับท่านผู้ชม ส่วนหลุมต่อไปนะครับก็จะเป็น เมล็ดกระป๋องนะครับที่ซื้อจากร้าน การเกษตรทั่วไปนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะปลูกแค่3 เม็ดนะครับ ว่าเขาจะเกิดทุกเม็ดไหมนะครับผู้ชม
การปลูกก็ใช้นิ้วนะเขี่ยลงครึ่งข้อนะครับใช้นิ้วแค่ครึ่งข้อนะครับ ครึ่งข้อนิ้วมือ ในการทำหลุมหย่อนกัน ข้อมือเดียวนะครับท่านผู้ชม ในการทำหลุมหยอดนะครับ ผมจะใช้แค่3 เม็ดครับ เอา4 เม็ดมาเผื่อไว้นะครับตรงนี้ เล็กๆนะครับไม่ใหญ่
การทดลองปลูกแตงโมในครั้งนี้นะครับท่านผู้ชมก็สืบเนื่องมาจาก หลายๆท่านนะครับ ว่าให้ทดลองปลูกดูหน่อยว่า เมล็ด แตงโมที่เราซื้อลูกมากินนี่นะครับบางท่านก็พูดว่า เมล็ดของมันเนี่ยปลูกได้แต่ว่า ไม่ค่อยมีลูกนะครับท่านผู้ชม บางท่านก็บอกว่า เขาทำหมันเอาไว้นะครับ จริงไม่จริงอย่างไรนะครับผมก็ จะมาพิสูจน์ปลูกดูนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมครับ